สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับเซลล์ออมนะคะ ที่ทอโต้นะคะ วันนี้นะคะมีรถ สวยๆมาแนะนำนะคะ เป็นรถประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Cross ค่ะ ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 Hybrid Premium นะคะ ได้รถปี 2021 ค่ะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 779,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 14,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลย ด้านหน้านะคะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light ให้ อยู่ในโคมเดียวกันเลย กระจังด้านหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอย two-tone ปัดหน้าเงานะคะ กระจกนะคะพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัว แล้วยังมีกล้อง LaneWatch มาให้อีกด้วย ด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเฉี่ยวชนเลย โครงสร้างรถยนต์เดิมๆเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังค่ะ เสาอากาศแบบครีบฉลาม ไฟท้ายแบบ LED นะคะ กล้องมองหลังติดตัวรถมีมาให้ แล้วก็คันนี้นะ ฝาท้ายนะคะเขาเปิดด้วยไฟฟ้าแบบนี้เลย ใช้งานสะดวกมากๆเลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังเขากว้างมากๆเลยค่ะลูกค้า แล้วก็ตัวเบาะแถวตอน2นะคะ สามารถพับเก็บได้ แล้วก็มีที่บังแดดบังกลิ่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หากใครไม่ใช้สามารถเก็บได้เลย อุปกรณ์นะคะ แม่แรงยางอะไหล่นะ เรามีให้ครบเลยนะ โครงสร้างรถเดิมๆเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันบ้าง มาดูรายละเอียดฝั่งนี้ก่อนนะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเฉี่ยวชนเลยค่ะ รถยนต์โครงสร้างเดิมๆเลย ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังเขากว้างๆแบบนี้เลยนะ พื้นที่ด้านหลังเขากว้างๆแบบนี้เลย แอร์ตอนหลังนะคะ มีมาให้2ช่องนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ wireless charge 2รูนะคะ ที่พักแขนนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้แบบนี้เลยนะ ตัวเบาะนะคะ ไม่มีฉีกขาดเลย รถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ ลูกค้า ในคลิปอาจจะยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ นี่กระจกนะคะ พับปรับไฟฟ้า นี่กระจกออโต้บานเดียวนะ พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงผ่านตัวพวงมาลัยได้เลย มี cruise control นะคะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไป 172,000 โลค่ะ หน้าจอ touch screen นะคะ เชื่อมต่อกับบลูทูธได้ แล้วยังมา พร้อมกับ กล้องมองหลังอีกด้วยนะคะ แอร์ได้เป็นแบบออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ก็จะมี แท่นชาร์จมาให้แบบนี้เลยนะ EV Mode โหมดการลื่นไถลนะคะ มีให้ครบเลย ตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีแดงวายแบบนี้ หลังคาซันรูฟมีมาให้นะคะพี่ สำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid นะคะ ปี 2021 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 779,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 14,000 บาท หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลย ก่อนจากกันนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากออมอีกสำหรับวันนี้นะคะ ออมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ